สิ่งที่จะเกิดกับวันที่ 10 ธันวาคม 2567 สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับ บุคคลที่เกิดในวันอาทิตย์และแนวโน้มดวงโดยรวมในช่วงปลายปี บุคลิก ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มักเป็นคนร่าเริงมีเสน่ห์มีความมั่นใจในตัวเองสูง และเป็นผู้นำที่ดี แนวโน้มดวงโดยรวม ในช่วงปลายปีนี้ผู้เกิดวันอาทิตย์จะมีโอกาสได้แสดงความสามารถ และความเป็นผู้นำอย่างเต็มที่อาจมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หรือได้รับความไว้วางใจ ให้รับผิดชอบงานสำคัญนอกจากนี้ดวงความรักก็ดูสดใส มีโอกาสได้พบเจอคนพิเศษ หรือความสัมพันธ์กับคนรักจะราบรื่นมากขึ้น สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้สำหรับผู้เกิดวันอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคม 2567 การงานอาจมีโครงการใหม่ๆ เข้ามาหรือได้รับมอบหมายงานที่ท้าทาย และมีโอกาสได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ การเงินมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภหรือมีรายได้เพิ่มขึ้นจากช่องทางใหม่ๆ ความรักมีโอกาสได้พบเจอคนพิเศษ หรือความสัมพันธ์กับคนรักจะราบรื่นมากขึ้น สุขภาพโดยรวมแล้วสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กน้อยจากความประมาท สิ่งที่ควรทำเพื่อเสริมดวง เปิดรับโอกาสใหม่ๆ อย่าปิดกั้นโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิต พัฒนาตนเอง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณเติบโตมากขึ้น ดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ทำบุญ การทำบุญเกี่ยวกับพระอาทิตย์เช่นบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลจะช่วยเสริมดวงให้ดีขึ้น สิ่งที่ควรระวัง ความใจร้อน ควรใจเย็นและอดทนมากขึ้น ความมั่นใจเกินไป ควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น การใช้ความรุนแรง ควรควบคุมอารมณ์ของตัวเอง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับ บุคคลที่เกิดในวันจันทร์และแนวโน้มดวงโดยรวมในช่วงปลายปี บุคลิก ผู้ที่เกิดวันจันทร์มักเป็นคนอ่อนโยน มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และมีความคิดสร้างสรรค์ แนวโน้มดวงโดยรวม ในช่วงปลายปีนี้ผู้เกิดวันจันทร์จะมีโอกาสได้ใช้ความสามารถทางด้านความคิดสร้างสรรค์ และการเข้ากับผู้อื่น อาจมีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆ หรือได้เดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน นอกจากนี้ดวงความรักก็ดูสดใส มีโอกาสได้พบเจอคนพิเศษ หรือความสัมพันธ์กับคนรักจะราบรื่นมากขึ้น สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้สำหรับผู้เกิดวันจันทร์ที่ 10 ธันวาคม 2567 การงานอาจมีโครงการใหม่ๆ เข้ามาหรือได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์การทำงานเป็นทีมจะราบรื่นและประสบความสำเร็จ การเงินมีโอกาสได้รับเงินเพิ่มหรือมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆ ความรักคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ที่เข้าใจกันดีส่วนคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากขึ้นอาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน สุขภาพควรดูแลสุขภาพจิตให้ดีอาจมีอาการเครียดหรือวิตกกังวลได้ง่าย สิ่งที่ควรทำเพื่อเสริมดวง พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ หาเวลาทำกิจกรรมที่ชอบเช่นการวาดภาพการเขียนหรือฟังเพลง ดูแลสุขภาพจิต พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายและทำสมาธิ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณเติบโตมากขึ้น ทำบุญ การทำบุญเกี่ยวกับพระจันทร์เช่นบริจาคเงินให้กับสถานสงเคราะห์จะช่วยเสริมดวงให้ดีขึ้น สิ่งที่ควรระวัง ความอ่อนไหว ควรฝึกฝนตัวเองให้เข้มแข็งมากขึ้น การเอาแต่ใจตัวเอง ควรเรียนรู้ที่จะเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น การทำงานหนักเกินไป ควรพักผ่อนให้เพียงพอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับ บุคคลที่เกิดในวันอังคารและแนวโน้มดวงโดยรวมในช่วงปลายปี บุคลิก ผู้ที่เกิดวันอังคารมักเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงกล้าหาญเด็ดขาดและมีพลังงานสูง แนวโน้มดวงโดยรวมในช่วงปลายปีนี้ผู้เกิดวันอังคารจะมีโอกาสได้แสดงความสามารถและความเป็นผู้นำอย่างเต็มที่อาจมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือได้รับความไว้วางใจให้รับผิดชอบงานสำคัญนอกจากนี้ดวงความรักก็ดูสดใสมีโอกาสได้พบเจอคนพิเศษ หรือความสัมพันธ์กับคนรักจะราบรื่นมากขึ้น สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้สำหรับผู้เกิดวันอังคารที่ 10 ธันวาคม 2567 การงานมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆที่ท้าทาย หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่งอาจมีโอกาสได้เดินทางเพื่อติดต่อธุรกิจ การเงินมีโอกาสได้รับเงินก้อนหรือมีรายได้เพิ่มขึ้นจากงานเสริมหรือการลงทุน ความรักคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ที่น่าสนใจ ส่วนคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากขึ้นอาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน สุขภาพโดยรวมแล้วสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กน้อยจากความประมาท สิ่งที่ควรทำเพื่อเสริมดวง เปิดรับโอกาสใหม่ๆอย่าปิดกั้นโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิต พัฒนาตนเองการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจะช่วยให้คุณเติบโตมากขึ้น ดูแลสุขภาพออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ทำบุญ การทำบุญเกี่ยวกับพระอังคาร เช่นบริจาคโลหิตจะช่วยเสริมดวงให้ดีขึ้น สิ่งที่ควรระวัง ความใจร้อน ควรใจเย็นและอดทนมากขึ้น ความมั่นใจเกินไป ควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น การใช้ความรุนแรง ควรควบคุมอารมณ์ของตัวเอง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับ บุคคลที่เกิดในวันพุธและแนวโน้มดวงโดยรวมในช่วงปลายปี บุคลิก ผู้ที่เกิดวันพุธมักเป็นคนฉลาดมีไหวพริบดีชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และมีความคิดสร้างสรรค์ แนวโน้มดวงโดยรวม ในช่วงปลายปีนี้ผู้เกิดวันพุธจะมีโอกาสได้ใช้ความสามารถทางด้านสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์อาจจะมีโอกาสได้พบปะผู้คนที่มีความรู้ความสามารถหรือได้เข้าร่วมกิจกรรมที่น่าสนใจ นอกจากนี้ดวงความรักก็ดูสดใส มีโอกาสได้พบเจอคนพิเศษ หรือความสัมพันธ์กับคนรักจะราบรื่นมากขึ้น สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้สำหรับผู้เกิดวันพุธที่ 10 ธันวาคม 2567 การงานอาจมีโครงการใหม่ๆ เข้ามาหรือได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การทำงานเป็นทีมจะราบรื่นและประสบความสำเร็จ การเงินมีโอกาสได้รับเงินเพิ่มหรือมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆ ความรัก คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ที่เข้าใจกันดีส่วนคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากขึ้น อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน สุขภาพ ควรดูแลสุขภาพจิตให้ดีอาจมีอาการเครียดหรือวิตกกังวลได้ง่าย สิ่งที่ควรทำเพื่อเสริมดวง พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ หาเวลาทำกิจกรรมที่ชอบเช่นการวาดภาพการเขียนหรือฟังเพลง ดูแลสุขภาพจิต พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายและทำสมาธิ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณเติบโตมากขึ้น ทำบุญ การทำบุญเกี่ยวกับพระพุทธ เช่นบริจาคหนังสือจะช่วยเสริมดวงให้ดีขึ้น สิ่งที่ควรระวัง ความเครียด ควรหาทางผ่อนคลายความเครียด การทำงานหนักเกินไป ควรพักผ่อนให้เพียงพอ การพูดจาไม่คิด ควรระวังคำพูดของตัวเอง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับ บุคคลที่เกิดในวันพฤหัสบดี และแนวโน้มดวงโดยรวมในช่วงปลายปี บุคลิก ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีมักเป็นคนใจกว้างมีความเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่น และมีความเชื่อมั่นในศาสนา แนวโน้มดวงโดยรวมในช่วงปลายปีนี้ผู้เกิดวันพฤหัสบดีจะมีโอกาสได้ใช้ความสามารถในการช่วยเหลือผู้อื่น และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างอาจมีโอกาสได้ทำบุญหรือเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนานอกจากนี้ดวงความรักก็ดูสดใสมีโอกาสได้พบเจอคนพิเศษ หรือความสัมพันธ์กับคนรักจะราบรื่นมากขึ้น สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้สำหรับผู้เกิดวันพฤหัสบดีที่ 10 ธันวาคม 2567 การงานอาจมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับผู้อื่นเป็นทีมหรือได้รับมอบหมายงานที่เกี่ยวกับการบริการสังคม การเงินมีโอกาสได้รับเงินจากการลงทุนหรือได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ความรักคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ที่อ่อนโยนส่วนคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากขึ้นอาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน สุขภาพควรดูแลสุขภาพโดยรวมให้ดีโดยเฉพาะระบบย่อยอาหาร สิ่งที่ควรทำเพื่อเสริมดวง ทำบุญการทำบุญเกี่ยวกับพระพฤหัสบดีเช่นบริจาคเงินให้กับวัดจะช่วยเสริมดวงให้ดีขึ้น สร้างความสัมพันธ์ที่ดีดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจะช่วยให้คุณเติบโตมากขึ้น ฝึกสมาธิการฝึกสมาธิจะช่วยให้คุณมีจิตใจที่สงบ ช่วยเหลือผู้อื่นการช่วยเหลือผู้อื่นจะทำให้คุณรู้สึกดีและมีบุญกุศล สิ่งที่ควรระวัง ความใจดีเกินไปควรระวังคนไม่ดีมาหลอกใช้ การใช้จ่ายเกินตัวควรวางแผนการเงินให้ดี ความเครียดควรหาทางผ่อนคลายความเครียด สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับ บุคคลที่เกิดในวันศุกร์และแนวโน้มดวงโดยรวมในช่วงปลายปี บุคลิกผู้ที่เกิดวันศุกร์มักเป็นคนที่มีเสน่ห์มีความคิดสร้างสรรค์ชอบความสวยงามและมีความรักในศิลปะ แนวโน้มดวงโดยรวมในช่วงปลายปีนี้ผู้เกิดวันศุกร์จะมีโอกาสได้ใช้ความสามารถทางด้านความคิดสร้างสรรค์และการเข้าสังคมอาจมีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆหรือได้เข้าร่วมกิจกรรมที่น่าสนใจนอกจากนี้ดวงความรักก็ดูสดใสมีโอกาสได้พบเจอคนพิเศษ หรือความสัมพันธ์กับคนรักจะราบรื่นมากขึ้น สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้สำหรับผู้เกิดวันศุกร์ที่ 10 ธันวาคม 2567 การงานอาจมีโครงการใหม่ๆเข้ามาหรือได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์การทำงานเป็นทีมจะราบรื่นและประสบความสำเร็จ การเงินมีโอกาสได้รับเงินเพิ่มหรือมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆความรักคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ที่เข้าใจกันดีส่วนคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากขึ้นอาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน สุขภาพควรดูแลสุขภาพจิตให้ดีอาจมีอาการเครียดหรือวิตกกังวลได้ง่าย สิ่งที่ควรทำเพื่อเสริมดวง พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ หาเวลาทำกิจกรรมที่ชอบเช่นการวาดภาพการเขียนหรือฟังเพลง ดูแลสุขภาพจิต พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายและทำสมาธิ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณเติบโตมากขึ้น ทำบุญ การทำบุญเกี่ยวกับพระศุกร์เช่น บริจาคเงินให้กับสถานสงเคราะห์เด็กจะช่วยเสริมดวงให้ดีขึ้น สิ่งที่ควรระวัง ความอ่อนไหว ควรฝึกฝนตัวเองให้เข้มแข็งมากขึ้น การใช้จ่ายเกินตัว ควรวางแผนการเงินให้ดี การพูดจาไม่คิด ควรระวังคำพูดของตัวเอง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับ บุคคลที่เกิดในวันเสาร์และแนวโน้มดวงโดยรวมในช่วงปลายปี บุคลิก ผู้ที่เกิดวันเสาร์มักเป็นคนขยันมั่นคงมีความรับผิดชอบสูง และเป็นที่พึ่งพาของคนรอบข้าง แนวโน้มดวงโดยรวม ในช่วงปลายปีนี้ผู้เกิดวันเสาร์จะมีโอกาสได้ใช้ความสามารถในการทำงาน และความรับผิดชอบอาจมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หรือได้รับความไว้วางใจ ให้รับผิดชอบงานสำคัญๆ นอกจากนี้ดวงความรักก็ดูสดใส มีโอกาสได้พบเจอคนพิเศษ หรือความสัมพันธ์กับคนรักจะราบรื่นมากขึ้น สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้สำหรับผู้เกิดวันเสาร์ที่ 10 ธันวาคม 2567 การงานมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ที่ท้าทาย หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่ง อาจมีโอกาสได้เดินทางเพื่อติดต่อธุรกิจ การเงินมีโอกาสได้รับเงินก้อนหรือมีรายได้เพิ่มขึ้นจากงานเสริมหรือการลงทุน ความรัก คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ที่น่าสนใจ ส่วนคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากขึ้น อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน สุขภาพโดยรวมแล้วสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กน้อยจากความประมาท สิ่งที่ควรทำเพื่อเสริมดวง เปิดรับโอกาสใหม่ๆ อย่าปิดกั้นโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิต พัฒนาตนเอง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณเติบโตมากขึ้น ดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ทำบุญ การทำบุญเกี่ยวกับพระเสาร์เช่น บริจาคสิ่งของให้กับผู้ยากไร้จะช่วยเสริมดวงให้ดีขึ้น สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร